เด็กๆ สวัสดีครับ
ใครคิดว่าสวัสดีครับคร
สวัสดีครับ ตอนันี้เราอยู่ที่ไหน
บ ขาดขาดอะไรไม่รู้
ปึกเตียน
มามา
ปึกเตียน
ตอนนั้นกินอะไรมาก็ไม่รู้
ฮะ ฮะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
อันนู้
หนุมานเหรอ
อันนู้
นี่เราอยู่
ไป เอ๊กับนางเรือไม่เจอ
เออ เราอยู่หาดปึกเตียน
ไปเขาไม่รู้ จะไปเห็นนางยักษ์
มีนางยักษ์ด้วยเหรอ
นี่ก็ไหน
ไหนพี่บอกพาไปดูดิ มีนางยักษ์เหรอ กาด ไหน
ลูกนางยักษ์แล้วลูกก็
เฮ้ย พระอภัยมณีกับนางยักษ์เหรอ
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นอะไรไม่รู้เฮ้ยนกยูงมาดูพี่จะตบหัวนกพี่จะตบหัวนกยูง
คุณเพิ่ม คุณเพิ่ม
โอ้
มันปัน มันปันเห็นผีเสื้อสมุทรไหมคะ โอ้ยไปตบเขาทำไม
หนูเห็นค่ะ
เห็นไหนค่ะ
นั่นไง
เฮ้ย กลัวไหม
หนูไม่กลัว ถ้าเกิดว่าตอนมืดแล้วผีเสื้อสมุทรขยับตัวล่ะเป็นไง
เฮ้ยก็จะจับเรากินนะดิ
ว้า
ใครรู้บ้างว่าผีเสื้อสมุทรเป็นตัวอะไร
เป็นยักษ์
โอ้ย เป็นยักษ์เหรอ แล้วผีเสื้อ
เมื่อกี้เองเป็นยักษ์
ผี ผีเสื้อสมุทรตายเพราะอะไรอ่ะ
โดนเอ่อผ้าไพมานีเป่าปีใส่ตายเลย
เหรอ โอ้น่าสงสารจังเลย แล้ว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 ใครใครใครเป็นลูกของของนางยักษ์ใครเป็นลูกของผีเสื้อสมุทร
ยักษ์ไม่สงสารหรอกเขาฆ่าคนมา ป้าไก่ ป้าไก่อย่าไปพูดมันน่าสงสารเลยมันจะฆ่าคน
เหรอ
อย่าไปพูดเลย
ไม่
มันฝันร้าย
เหรอ
เออ
ครับสิเออทำไมอ่ะ
ครับนะครับกินรีบเสียงกากากากไปยังไงก็ไม่รู้
อ้าวเหรอ
เฮ้ยหนูก็ได้ยินนะอาจจะเป็นอีกากากากไอ้หนูร้องอยู่
เหรอ
กากาเป็ดอาบน้ำในคลองบ้านตรงไหนอะ
แต่ตัวเนี้ยร้องอยู่ แต่ตัวเนี้ยร้องหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วไง อากาศเป็นโบ
คุณป่าคุณป่าชอบไหม
เจ็บ แม่แม่อันนั้นคือตัวอะไรที่
เนี่ย
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะที่ยืนสูงสูงน่ะ
ก็นางเงือกอะเห็นไหมน่ะน่ะเขาเป็นนางเงือกอะน่ะหาเขายาวเห็นไหมน่ะหางเขาน่ะไม่มีขาเห็นไหม
อะไรนะ
อันเนี้ยเขาไม่มีขาเห็นเปล่านางก็เป็นนางเงือกเห็นป่ะ
ไม่ด้วยหนูไม่มีขา
เอาก็เป็นนางเงือกอ่ะเขาก็เป็นปลาไงข้างล่างเขาก็เป็น
แก โอ้ ยเขาทำมาจากอะไรเนี่ย ทองหรืออะไร
ข้างล่างเขาก็เป็นปลาข้างบนเขาก็เป็นตัวคน
ทำมาจากก้อนแล้วตัวหน้าที่เกาะหางอยู่อะ
ไหนล่ะ ไม่หนุมานเหรอ
เจ็บ
แล้วตัวที่ถือปลาตัวเล็กๆนั่นน่ะ
ไม่รู้
แล้วก็มาฉานุไง
ใช่เหรอ
ใช่มาฉานุลูกของฉาแปลว่า
ไม่รู้จักปะ ปลา
นุ
ลูกปลา
มัจฉา
ไม่ใช่มั้งแม่ไม่รู้
แปลว่าลูกปลาไง
เออ
ไม่ใช่ มัจฉานุอ่ะ คือลูกของเออนางเงือกกับ เออหนุมาน
เหรอ
ที่ผมชอบ
นี่เคยดูปะเนี่ย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไร
เออเรามาเกียน
ใช่รามเกียรติ์รามเกียรติ์มีพระอิศวรอะไรวะอะไรวะพระราม
จริงเหรอ
พระราม
ไม่ไม่ต้องชมนี่ยืน
พระนารายณ์
พระนารายณ์
อืม
เออนนทบ
นนทุกข์
นนทบ
เอาเหรอ
ใช่
แล้ว
แล้วมี
นนทบ
ก็ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์คือร่างเดียวกันกับนนทบ
เหรอ
แต่นนทบอ่ะ คือ
อ่าลังกระโดดไปหน้าแล้วขึ้นมาใหม่
ยักษ์ รับใช้ ส่วน เออ
อยากล้างเท้า
ทศ เออใช่ ส่วน
ก็นั่นแหละเขาไปรับใช้เปล่า
ทศกัณฐ์น่ะ ส่วนทศกัณฐ์น่ะ เป็นเจ้ายักษ์
เหรอแล้วพิเศษยังไงทศกัณฐ์พิเศษยังไง
ไอ้นั่นนน พิเศษก็คือสามารถถอดดวงใจตัวเองแล้วเอาไปใส่กล่อง และมีอาวุธคู่กายเยอะจัดจัดๆแล้วก็มีหลายหัวแล้วก็มีหลายมือใช่แล้วก็เหาะเหินเดินอากาศได้ด้วย
เหรอ แล้วเขามีกี่หน้าเขามีกี่หน้ามีกี่มือ เขามีกี่หน้ามีกี่มือ
มีมีกี่หน้าวะบุตรอากาศช่างอะ
สิบสิบหรือเปล่า
ถ้ายี่สิบก็บ้า
สามสิบสี่สิบ
สิบหน้าเปล่า
สามสิบหรือเปล่า
สิบหน้าเปล่าทศแปลว่าอะไร
ฮะทดลองไง
สิบดิเขามีสิบหน้า
พดแปลว่าอะไรอ่ะ
สิบไง
ก็ถูกสิบหน้า
หลักสิบ
สักกันน่ะ
อะไรอ่ะ ทำอะไรคือสิบหน้าขอทำอะไรอ่ะ
รู้ ก็ทศกัณฐ์เขามีกี่หน้าป้าก้อยถาม
และตัวประกอบ
แล้วมันก็มีแล้วคุณนนทกมันโดนพระราม
และตัวหลักๆก็คือหนุมาน
เหรอ
นนทกโดนพระรามฆ่าตายแล้ว
ใช่แล้วก็
แล้วก่อนที่พระรามจะฆ่านนทก พระรามเสกให้นนทกเป็นทศกัณฐ์
ใช่ใช่ แต่ก่อนที่จะเป็นทศกัณฐ์เขาเป็นเปรตที่มีซออยู่บนหัว
เหรอ
แล้วเวลาจะเรียกเออพระอิศวรก็จะเออเล่นซอบนนั้น แล้วพระอิศวรก็จะลงมา
อ๋อ
แล้วก็จะเสกให้นนท์แล้วก็จะเสกให้เปรตตัวนั้นเป็นทศกัณฐ์
เหรอ
แล้วเขาก็เป็นทศกัณฐ์แล้ว แล้วแล้วพระรามก็ตอบไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดเกิดมาอีกรอบนึงจะให้หนุมานไปฆ่า
จะจบยังเนี่ย
ไม่น่านะหนูยังดูไม่จบเลย
โอ้โห โอ้โหโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อคลิปหน้าดีกว่า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนลูกเร็วสวัสดี
ผีเสื้อ
สวัสดีค่
ค่ะ อ่ะ
ผีเสื้อสะเบิดใจร้ายนะอย่าไปเชียร์มันสู้สู้ๆนะ
ะ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป่าสวัสดีครับก่อนลูก
เจอกันใหม่ในช่องสามแฉบ
ในช่องสามแสนนะคะ
แม่ดูคุณป่ามันเต้น เต้นอะไร